ครับสวัสดีครับ FC นะครับทุกท่านนะครับ FC ที่อยู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136นะครับประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ บทนะครับแห่งการพยากรณ์นะครับตามหลักโหราศาสตร์ นะครับและก็หัตถศาสตร์นะครับซึ่งในส่วนของโหราศาสตร์ ผมก็ยึดถือในส่วนของตำรานะครับที่เรียกว่า โหราศาสตร์โบราณนะครับตามฉบับสมบูรณ์นะครับซึ่งก็ว่าด้วย เรื่องของในส่วนของ กราฟชีวิตนะครับหรือในส่วนของลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายนะครับซึ่งลักษณะนะครับตำรานะครับอีกตำราหนึ่งที่ทำนายนะครับ บางคนนะครับ มีคู่ครองนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่แต่งงานหรือกำลังหาเนื้อคู่เนี่ยตำรานี้ถือว่าเหมาะสมนะครับที่เรียกว่า ดวงสมพงษ์ปีที่ตกสมบัตินะครับสมมติว่าคนที่เกิดปีชวดนะครับหัวข้อที่4นะครับถ้าอยากได้นะครับคู่ครองนะครับที่รวย เราควรจะเลือกนะครับคนที่เกิดปีชวดเราเกิดปีชวดสมมุตินะครับแล้วก็ควรจะแต่งงานกับคนที่เกิดปีเถาะเพราะว่าจะตกสมบัติเศรษฐีนะครับ แล้วก็หัวข้อที่7นะครับ ควรจะเลือกคู่ครองครับคนที่เกิดปีมะเมียนะครับจะตกสมบัติเศรษฐีนะครับหรือ หัวข้อที่10นะครับควรจะเลือกคนที่เกิดปีละกา จะตกสมบัติหัวหมื่นนะครับหรือนายพล ก็คือมั่งมีสีสุขนะครับกินไม่หมดสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะคู่ครองที่จะร่ำรวยนะครับอยู่ด้วยกันดี บางทีก็จะมีคู่ครองที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ มีการทะเลาะกันหรือเป็นลักษณะที่ไม่ดี ก็มีนะครับหลายตำรา นะครับซึ่งก็มีหลายปีนักษัตรนะครับ ซึ่งลักษณะที่2นะครับในส่วนของผมก็จะเป็นลักษณะ การพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักนะครับเรื่องของนะครับที่เรียกว่า โหราศาสตร์นะครับหรือหัตถศาสตร์ก็จะเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับซึ่งสัญลักษณ์ลายมือของมนุษย์เราก็จะมี3เส้นหลักเส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมาลักษณะนี้ ตามตำรับตำราเขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีนะครับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับหรือ ลักษณะเส้นที่ยาวเส้นชีวิตนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีอายุยืนยาวนะครับทีนี้เส้นชีวิตที่ดีก็คือจะต้องนี่แหละคมชัดลึกนะครับลงลึก นะครับจะต้องไม่มีเส้นตัดนะครับถ้าเส้นตัดก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับหรือลักษณะเส้นที่เป็นเกาะเส้นชีวิตเส้นที่เป็นเกาะก็จะหมายถึงเรื่องของนะครับ โรคมีโรคเกี่ยวกับระบบ ลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบนิ่วต่างๆก็คือไม่ดี หรือลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่ขาด ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราให้ระมัดระวังตัวนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด70ถ้าสมมติว่าขาดตรงกลางเส้นชีวิตนะครับก็เอา70มาหาร2ก็ได้เท่ากับ35นะครับให้ระมัดระวังช่วง35อันนี้สามารถดูได้เลยนะครับไล่ได้ว่า10 20 30 35 40 45อะไรไปเรื่อยนะครับจนถึง70ส่วนลักษณะเส้นที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่เรียกว่า เส้นสมองนะครับ เขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดี ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ เส้นที่3นี่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้ หากใครมีลักษณะเส้นนี้นะครับ วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส หรือใต้นิ้วชี้ตามตำรับตำราเขาบอกว่าก็จะเป็นลักษณะคนนะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะร่ำรวย หรือมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ แต่ว่าลักษณะวันนี้นะครับที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือลักษณะ Lucky M นะครับก็จะมีเส้นนะครับที่ขึ้น ในส่วนของ จากเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็วิ่งตัดลงมา ในส่วนของเส้นสมอง แล้วก็วิ่งตัดขึ้นไปในส่วนของเส้นวาสนา นะครับ แล้วก็วิ่งตัดลงมาย้อนมาทางนิ้วก้อยนะครับ เป็นลักษณะรูปตัว M เนี่ย อันนี้ก็คือตำราในส่วนของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเรียกว่า Lucky M นะครับ ใครมีลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะครับ ข้อที่ 1 2 ก็คือเป็นลักษณะมันนี่นะครับ หรือลักษณะของคนที่จะมีเงินนะ3นะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นของเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็มีลักษณะเส้นสมองวิ่งตัดลงมา แล้วก็วิ่งขึ้นไปก็คือลักษณะของเส้น นะครับวาสนานะครับ แล้วก็วิ่งตัดลงมาที่เรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ เป็นลักษณะตัว M นะครับ ตามตำราญี่ปุ่นเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นลักษณะเครื่องหมายของคนที่จะมั่นคง ร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งนะครับ ตามตำราอีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าเป็นลายมือของ เศรษฐีนะครับ หรือมหาเศรษฐีนะครับ ตามตำราญี่ปุ่น สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ